เราจะมาบันทึกรายการซื้อของวันที่ สิบแปด มกรานะคะ อันดับแรกเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ แล้วก็กด Workflow ค่ะ แล้วก็ invoice สินค้านะคะ แล้วก็เลือก หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ สิบแปดศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ กดโอเคนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ผู้ขายรหัสจุด enter นะคะ แล้วก็เลือก S ศูนย์สอง นะคะ บริษัท Ranger กดเลือกค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วมาที่ค้นเอกสาร พี โอ นะคะ เปลี่ยนเป็น Y ค่ะ แล้วก็ค้นระบุเป็นใบนะคะ แล้วก็มาที่เลขที่ภายใน กดจุดแล้วก็ enter นะคะ แล้วก็เลือกอันที่สองนะคะ โทษนะคะ เลือกอันที่หนึ่งค่ะ แล้วก็กดเลือกค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาที่ส่วนลดนะคะ เราจะได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บวกกับ บวกกับ ห้าร้อย นะคะ ก็จะได้กด enter นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็จะได้มูลค่ามาเป็น สี่หมื่นสามพันหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ และจะขึ้นหน้าลงบัญชีอัตโนมัติมาให้ ชื่อบัญชีซื้อเชื่อฝั่งเดบิต สี่หมื่นสามพันหกสิบ แล้วก็ภาษีซื้อ สาม สามพันสิบสี่จุดสองศูนย์ แล้วก็เจ้าหนี้การค้าฝั่งเครดิต สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์ นะคะ ยอดจะเท่ากันทั้งสองฝั่ง แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ เราจะไม่พิมพ์ กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ และจะสังเกตเห็นว่าจะมี สาม รายการแล้วนะคะ